ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับผู้จัดการของนางเอกสาวแพรวธิดาจากหมอลำเสียงวิหคล่าสุดพี่น้องครับผมโชว์รูปคู่กับบอสนกพงศกรอุ๊ยนางเอกแพรวธิดากับบอสนกพงศกรรูปคู่กันแต่ว่าพี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่าจังสี่เลยไม่ใช่คู่จิ้นห้ามจับจิ้นแล้วก็อย่าอินเกินเตือนแล้วนะคะบุ้ยผู้จัดการคือว่าคักว่าแน่แท้มันเป็นแนวใดนอนี่นอปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับผมพี่น้องครับต้องเว้าถึงเลยนะฮะสำหรับนางเอกสาวแพรวธิดาและบอดนกพงศกรแต่ว่าหนุ่มเจียระไม่ได้บอกเองพี่น้องครับผมงานนี้นะฮะออกมาจากผู้จัดการของนางเอกสาวแพรวธิดา <laughs> เพิ่นมาบอกเองพี่น้องครับหนุ่มจิระก็เอามาเล่าต่อสันตัวแต่ว่าก่อนสิฟังว่าหนุ่มจิระสิเล่าว่าจังใดผู้จัดการเพิ่นสิว่าจังใดนี่ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยตายแล้วตายแล้วเราละหามคักหามแน่เนาะผู้จัดการแพรวธิดากันได้แต่ว่าหามจังใดก็อดใจบ่อยู่พี่น้องครับมันจิ้นไปแล้วมันฟินไปแล้วนะฮะว่ากันพี่น้องครับสำหรับผู้จัดการของแพรวธิดาบอกว่าจังสี่ รูปเซตนี้ผู้จัดการชอบมากขอโพสอีกรูปนะคะนี่อย่าว่าตั้งแต่เจ้าชอบมากผู้จัดการคอยก็ชอบมากคือกันเออคนสวยกับคนหล่อเห็นแล้วอดฟินบ่ได้ คู่ขวัญอุ้ยคู่ขวัญนี่คือคำยุคใดนี่ผู้จัดการคำยุคใดคู่ขวัญนี่คือผู้จัดการ <laughs> คู่ขวัญคู่พระคู่นางเสียงวิหคฟินตามได้อ้าวอนุญาตให้ฟินนะจ๊ะเออ คู่นี้เขาเป็นคู่พี่น้องกันจริงๆค่ะแม่ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีพัฒนาการแน่นอนนะฮะอยากให้เห็นเบื้องหลังชีวิตจริงหลังกล้องแล้วสิเสืออิหลี เขาไม่อยากเมาพี่น้องครับผมเออหลังกล้องเลยเตี้ยโอ้ยย่ำอยู่หน้าเวทีฟอนคู่กันจีบกันจิ้นกันยิกกันหยอกกันนั่นนี่หน่อยอยู่หน้าเวทีพอหลังเวทีว่าสั่นทั้งตบทั้งตีกะอุ้ยไม่ได้อุ้ยไม่เอาไม่พูดโอ้ยมันเป็นคำว่าดีพี่น้องครับผมเออหยอกกันหลังเวทีกับมี่นะฮะแต่ว่าหยอกแห้งได้จักหน่อยพี่น้องครับเออ นี่ไม่ใช่คู่จิ้นนะจ๊ะไม่เป็นคู่จริงก็ฟินได้ห้ามจับจิ้นแล้วอินเกินนะคะเตือนแล้วนะนี่ผู้จัดการเตือนเลยพี่น้องครับผมเออ กลุ่มไหนที่บอกว่าแพรวธิดาอยากเป็นคู่จิ้นหาแสงสร้างกระแสพักนะจ๊ะเออไม่ต้องจิ้นก็มีกระแสได้ค่ะ ศิลปินตั้งใจทำงาน มีผลงาน มีข่าว มีกระแส มีคนชื่นชอบ ชื่นชมตลอดค่ะ อีหลีพี่น้องครับผมหนุ่มจิระกะเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่สนับสนุนสาวแพรวธิดาพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างเล่าน่ารักเล่าหล่องเพียงพอเล่าเสียงมวลพี่น้องครับแล้วกับการแสดงหน้าเวทีเล่าเต็มที่อีหลีนะครับผม แต่ว่าเมืองลูกเซตนี้แล้วเมืองลูกอันนี้แล้วพี่น้องครับผม ฟินได้จิ้นแล้วก็มีความสุขได้ค่ะ แต่ว่าอย่าคาดหวังนะคะ แล้วก็อย่าอินจนเล่ากดดันศิลปิน จนมากดดันศิลปินเด้อจนเขามีชีวิตจริงๆของเขาบ่ได้กับพ่อเด้อค่ะว่าสันตัว เดี๋ยวสิมาอธิบายนะคะ ว่าเพราะอะไรมีเหตุผลแน่นอนค่ะว่าสันตัวไม่ต้องอธิบายหลาย เข้าใจทั้งหมด เออ เข้าใจอีหลีพี่น้องครับผม การแสดงหน้าเวทีก็คือการแสดงหน้าเวทีเชื่อว่า ทุกคนเสพผลงาน แต่ว่าบางคนก็เข้าใจแล้วเนาะ อินเกินอยากให้เขาแบบโอ๊ยเป็นคู่จริงอยากให้เขาเป็นคู่ฮักกัน บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับ มันเป็นไปบ่ได้ก็อย่าไปกดดันศิลปิน เอาเฉพาะผลงานหน้าเวทีเสพเฉพาะผลงานหน้าเวทีกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เออ นุ่มจิระกะเซลอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของเพิ่นมาบอกสู่ฟัง ให้หมู่เจ้าได้ฮักได้หอม ได้ฟินได้จิ้นกันไป แต่ว่าบ่ต้องไปคิดเป็นคู่จริงพี่น้องครับผม เดี๋ยวมันกดดันศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาฝากกันแล้วกันนะครับผม เมื่อมาฮอดตอนนี้แล้วขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ๋ยที่ติดตามรายการของเรานะครับ นี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งหมอลำพร้อมกับหนุ่มเจียระนะครับผม อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์มีประเด็นเรื่องราวหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นว่านัวหัวมวลกับโซเขามาพิมพ์เขามากันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้กดติดตามช่องจิระด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมพี่น้องครับผม จิระเล่น จิระเล่ามาสิเวาสู่ฟัง สวัสดีครับ